เอาแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม THE LASTER CASTER วันนี้อยู่ในเกม Solar Smash โอเคหลังจากที่ผมลงคลิป Godzilla ปะตาคองมานาน เอ้ยไม่ใช่มานานสิ เยอะมาก เพราะผมค่อนข้างจะติดมากๆนะ ค่อนข้างที่จะมันมากสำหรับหนังเรื่องนั้น โอเค มา เดี๋ยว เอาไว้รีวิวหนังข้างหน้าเลยกัน คือผมรีวิวหนังไปแล้วนะ แต่ว่าอันนั้นเป็นแค่ นิดๆนะ อันนั้นแค่สรุปย่อๆมา ผมจะเล่ายาวๆจริงๆประมาณ 12-13 นาทีนะ ไม่ยาวมากนะ ไม่ใช่พอดแคสต์อะไรของไคจูคิงดอมนะ ไม่ใช่ โอเค ซึ่งก็วันนี้ผมจะมาทำโลกแบนกัน งงสิครับว่าคืออะไร ก็มา ทำให้ดูนะว่า โลกแบนก็คือเราเนี่ยเราจะต้อง นี่ ยิงเลเซอร์ไปก่อนนะ ยิงเลเซอร์ให้มันแบนๆก่อน มนุษย์ตายอย่างไว โอเค โอเคเรียบร้อย ทำให้มันขาดอย่างนี้ก่อน โอเค เราจะทำลายส่วนบนทิ้งเนี่ย นี่แล้วก็ <laughs> ผมจะทำการทำลายส่วนบนทิ้งนะเพราะข้างล่างมันเหมือนมันจะบางเลยวันนี้โอเค ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะบางครั้งก็ไม่ติดบางครั้งก็ติดนะ ผมเคยไปลองซ้อมทำเพื่อจะมาทำคลิปนี้นะ ไม่รู้ว่าทำจริงในคลิปนี้จะได้หรือเปล่า ส่วนใหญ่นะผมจะมาทำคอนเทนต์อะไรแล้วก็อัดคลิปอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เว้ย ถูกไหม หรือไม่ถูก สำหรับผมว่าผมเป็นบ่อยมาก เตรียมไว้อย่างดีแต่ดันแย่ โอเคเอาเศษออกให้หมดนะ โอเคมา ทีนี้เราก็มาทำให้มัน บางกันดีกว่านะให้มันเบนๆหน่อย เหมือนแป้งบางกรอบ โอเคทำให้มันเบน อู้ นั่นไงเป็นดูโวจะได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้ผมว่า เป็นความผิดพลาด ไม่น่าได้ ไม่น่าได้ โอเคเรากดรีอันเนี้ยว่าแล้วไม่น่าได้โอเคผมจะทำวิธีต่อไปเลยก็แล้วกันนะเป็นวิธีที่ นี้น่าจะ work นะ โอเคผมจะทำการให้ อะไรเนี่ย มนุษย์ต่างดาวมาต่อยเนี่ย ถือว่าพี่มนุษย์ต่างดาว โอเคฮะ มันแม่งซ้อนกัน มันแม่งมารวมร่างกันยังไงไม่รู้เนี่ย โอเคฮะ โอเคผมจะใช้เลเซอร์ สีในการเจาะนะโอเค เนี่ยแล้วเราก็ ทำเป็นการบีบมันเข้าไป บีบมันเข้าไป นี่ผมไปใช้วิธีนี้จากช่องเอเทคปูเลยนะ ถามได้นะผมไปก๊อปเข้ามา ไปก๊อปวิธีเข้ามาแล้วก็มาใช้ในห้องของตัวเอง โอ้ แรกๆเอเจกโปเขาก็ทำอ่ะเขาก็ทำไม่ได้นะ เขามีความพยายามสูงไงนี่เราไม่มีพยายามนะเราก็ต้องไปก๊อปมานะ คนบางคนนะ ต้องยอมทำสิ่งที่มันไม่ดีเพื่อที่จะได้สิ่งที่ดีมานะ อยากพูดอะไรที่มีประโยชน์แบบนี้มานานนะ ไม่ได้พูดแบบนี้มานานแล้ว โอเค อันมันเป็นแป้งบางกรอบเนี่ย โอเค โอเค พวกเศษนี้ก็ยิงทิ้งไปอะเราไม่ต้องการ ต้องการแค่ โลกที่เป็นเบนนะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนยังจะไม่เบนพอ มันหนาไปผมว่า มันเรียบๆโอเค เราไม่กล้าเจาะทะลุมากนะเพราะว่างั้นเนี่ยทำให้มันเสียรูปทรงมันก็จะ แบบว่าทำให้โลกมันแบนไม่ได้นะ โอเคฮะ <coughs> เสียงแหบ <coughs> ประมาณนี้พอได้ไหม ตรงนี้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  นิดหน่อยนิดหน่อย ท่านผู้ชมว่ามันเป็นพออย่างเงี้ย คิดว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่คือเลิกทำละ นี่ไงได้แล้วนะผมนะ โลกเบนได้แต่เลย โอ้โห ไปทำการสำรวจนะ เราไปสำรวจกันดีกว่านะ โอเค จะไปสำรวจโลกนะ โลกแบนนะ มองดูอย่างนี้เหมือนโลกปกติใช่ไหม แต่ไม่ใช่นะที่จริง มันคือโลกที่แบนแต่นะ โอเค เลยคนละเรื่อง ว่าจะตาวอเนี่ย โอ้โหโคตรเป็นหัว สำหรับใครที่กำลังแบบว่า ไม่น่ามีหรอกเพราะตอนนี้ผมนัดคลิปตอนกลางคืนนะ แต่อย่าดูคลิปนี้ตอน นั่งรถเด็ดขาดนะ เพราะว่า อาจจะทำให้พวกคุณนะ อ้วกแตกก็เป็นได้นะ โอเคอันนี้คือโลกแบนนะ นี่คือโลกของเกมแท็บใช่ไหม ซึ่งก็ เนี่ยช่วง แถวนี้เหมือนเป็นเกาะปะ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นพวกน้ำ อะไรอย่างนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีใครมาตั้ง แหล่งที่อยู่บ้านตรงช่วงริมขอบโลกนี่หรอก นะไม่น่ามีนะมีเหรอถ้ามีบอกผมด้วยนะ นี่นะ ในน่าเป็นเกาะหรืออะไรสักอย่างนะ ยิงได้ เรียกว่าโคตรเวียนหัว เนี่ยเรามาดูข้างล่างโอ้ ยิงได้ไหมโอ้ยิงได้ พูดอะไรแปลกๆก็ต้องยิงได้อยู่แล้วไม่ใช่ และทำการเสียสละยาเลยก็แล้วกัน จะลองทำแบบพี่เอเจกโปดูนะ เนี่ยแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงนะพี่เอเจกโป มาใช้เอเจกโปนะพี่คอยเรานั่นเอง เหมือนจะไม่ได้ผลเราต้องใช้บีมเลเซอร์นะ จะลองดูนี่ผมปรับแรงประมาณ5เลยนะ คือปรับโคตรแรง จะว่าจะทะลุไหมนะถ้าทะลุผมต้องบินมายิงใหม่นะ กดค้างไว้ก็ได้ โอเคฮะ ไม่ได้ว่ะ บินขึ้นทำไม โอเคฮะ พอสักพัก โอเค มาฮะ จังหวะนี้ คือจะ ต้องบินแบบในหนังอะ หนังก็ทำยังไงในเกมก็ทำอย่างนั้นอะ หนังบางเรื่องอ้างอิงจากความเป็นจริงอะ นั่นเนี่ยว่าแล้วต้องโดน โอเคไม่น่า work อะจังหวะนี้ โอเค โอเค มา จะลองเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเกมมัน bug อะไรเนี้ย เดี๋ยว เฮ้ย มาจากไหนวะ แสงเลเซอร์มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย อิลูมินาติทำ ไม่นะอิลูมินาติก โอเคฮะ สมมติผมจะทำการ รีเซ็ต อยู่ในโลกเป็นที่เรียบร้อยนะเกมบั๊กนะไม่ทันไม่โอ้นั่นเนี่ยโอ้โห เกือบจะได้เหมือนพี่เอเจโปแล้วนะ โอเคมาเอาใหม่นะ อย่างเงี้ย ทำลายโลกใบนี้ โลกวันนี้ทำลายง่ายมากนะ คุณแค่เจาะมันก็เป็นรูโหว่แล้วนะ โอเคมา ยานมิเลเนียมฟาคอนนะ ตาวอนี่หลุดเข้ามาในเกมเลยก็ว่าได้นะ เฮ้ยมันไม่ได้วันนี้ มายัง เดี๋ยวทำไมมันไม่ได้เนี่ย เอามาแล้ว ทำไมมาท่างี้วะ โอเคมันการมงโลกนะ จะรอกดเลยแล้วกันนะ โอเค ผมว่านะไม่มีใครสามารถแบบว่า ขุดแบบทะลุไปถึงแกนโลกได้นะเพราะว่า ก่อนที่คุณจะผมแบบทะลุไปถึงแกนโลกทะลุโลกอะไรเงี้ย คุณต้องผ่านลาวานะ ซึ่งมันไม่มีใครพันไหนที่สามารถแบบว่าผ่านลาวานั้นมาได้ มาละ มาละโอเค นี่ อุ้ยสามารถทำลายได้ด้วยว่ะ สุดยอดโอเคมา นี่นะเหมือนจะเป็นแบบว่า นี่คือเมืองอะไรวะไม่ใช่เมืองไทยแน่นอนเนี่ย แผนที่ประเทศไทยของเรามันจะเป็นเหมือนขวานอะอะไรอย่างนี้ โอเค วันนี้เราได้เห็นโลกแบนแล้วใช่ไหม นะครับพาไปดู Easter egg Easter egg นะ Easter egg ซ้อน Easter egg เลยกันอยู่บนนั้นใช่ไหมดวงอาทิตย์เราสามารถทำอย่างนี้ได้ บางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้นะสำหรับเกมนี้เพราะเกมนี้ดังมาก เหตุการณ์บิ๊กแบงเนี่ย นี่ เหมือนแมกมาเลยว่ะ ตอนที่มันเริ่มจะแบบสลายอะ ลาวาเงี้ยมันเหมือนแมกมาเลยนะ แมกมาใน Minecraft อะ หินบล็อกแมกมาอะไรเงี้ย ที่ ถ้าเหยียบแล้วมันจะแบบว่าเจ็บอะเออ โอเคนะ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับการที่ทำให้โลกแบนได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้หนึ่งกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันวันนี้ขอลาไปก่อน บาย